โยโซงอสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะหนูก็ จะพาทุกคนนะคะไปไหว้พระ ที่ในวัดนี้นะคะ ซึ่งวัดนี้หนูก็เคยพาทุกคนมาเที่ยวแล้วนะคะ เป็นวัดที่อยู่ ตอนนี้ก็เป็นวัดที่อยู่ชนบทนะคะ ซึ่ง ก็จะ อยู่ที่หมู่บ้านม้งไมโครเวฟนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ ก็เป็นวัดที่ สวยงามนะคะ ไม่ใช่ไม่สวยนะ เดี๋ยว วันนี้หนูจะพาทุกคนนะคะ ไปไหว้พระใน วัดนี้นะคะ ถ้า FC ดูหนูยังต่อเนื่องนะคะ ทุกคนก็ เคย เห็นแล้วนะคะ หนูลงหลายๆรอบแล้วนะ แต่วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่หนูอยากมาไหว้พระนะคะ ป่าเดี๋ยวเราไปไหว้พระด้วยกันเลยค่ะ ไหว้พระด้วยกันนะคะ